นึกถึงใครรู้ไหม นึกถึง บักจ่อย <laughs> นะ บักจ่อยเนี่ยมันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อแฮนซัม แฮนซัมแปลว่าสุดหล่อ นะบักจ่อยมันก็จ่อยสมชื่อนั่นแหละ นะเมื่อก่อนบักจ่อยนี่มีแฟน คนหนึ่ง นะเรียนจบม.6 กันใหม่ๆเขาก็เลย ไม่รู้จะทำอะไร เขาก็เลยชวนกันไปดูดวง นะเช็คดวงว่าเราจะไปทำอะไรกันดีอย่างเงี้ยนะ พอเขาไปดูดวงเสร็จปุ๊บหมอดูอะไรไปหาหมอดู นะหมอดูก็เลยบอกกับไอ้จ่อยว่า ไอ้จ่อยเนี่ยมันจะทุกข์ยากลำบากนะว่างั้น นะส่วนแฟนไอ้จ่อยก็เลยให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรนะ เราจะอดทนต่อสู้ไปด้วยกันว่าอย่างนั้น ทีนี้หมอดูก็ทักไอ้แฮนซัมไอ้สุดหล่อ นะทักว่าไอ้คนนี้มันจะรวยว่างั้น แล้วก็ดีใจโอ้จะมีเพื่อนรวยแล้วว่างั้น นะทีนี้พอกลับบ้านมาอยู่บ้านได้ประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละ นะแฟนก็เลยเลิกจากไอ้จ่อยไปคบกับไอ้แฮนซัม <laughs> ด้วยความหวังว่าอนาคตไอ้แฮนซัมเนี่ยมันจะรวย ไอ้แฮนซัมมันก็เลยพาไปซื้อหวย นะงวดแรกก็ถูกนะ โอ้ดีใจกันโอ้นี่ยังไงหมอดูบอกเราต้องรวยแน่นอนว่าอย่างนั้น ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาเล่นหวยกัน นะ ส่วนไอ้จ่อย เสียใจทำอะไรไม่ถูกโลกทั้งใบพังลง นะ นอนร้องไห้อยู่บนบ้านบ้านแกเป็นบ้านไม้สองชั้น เป็นบ้านแบบอยู่ตามทุ่งนานะ บ้านอยู่ตามทุ่งนาเป็นบ้านไม้สองชั้นด้านล่างก็จะเลี้ยงวัว นะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แม่ก็เลยเห็นลูก ร้องไห้ นะ ก็เลยบอกพ่อให้ไปดูลูก ไปดูลูกหน่อยพ่อมึงไปดูลูกหน่อยลูกมันเป็นอะไรเนี่ยว่างั้น พ่อก็เลยเดินผ่านไปเห็นลูกนอนร้องไห้อยู่ โอ้เห็นลูกแล้วนึกถึงตัวเองตอนที่เป็นหนุ่มเนาะเป็นอะไรเนาะลูกว่าอย่างนั้น นะ ลูกก็เลยบอกว่าอกหักครับพ่อว่างั้น พ่อก็เลยถามว่าอกหักเพราะอะไรว่างั้น หมอดูบอกว่า ผมจะเป็นคนทุกข์คนยากว่างั้นต่อสู้มากเลยกับชีวิตว่างั้น ส่วนไอ้แฮนซัม มันจะเป็นคนรวย นะ แฟนที่เคยคบกันก็เลยเลิกจากผมไปคบกับไอ้แฮนซัมว่างั้น โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกว่าอย่างนั้นพ่อว่าอย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าพ่อจะแนะนำแกให้ไปทำงานช่วยพ่อเนี่ยแกจะว่ายังไงบ้างว่างั้น แล้วก็ร้องไห้ไง เสียใจ พ่อก็เลยถามย้ำไปว่า ระหว่างพ่อกับหมอดูเนี่ย แกจะเชื่อใครว่างั้น หมอดูครับพ่อ พ่อก็เลยถีบแฮนซัมถีบไอ้จ่อยตกบ้าน ถ้าอย่างนั้น มึงก็ไปถ้ามึงจะเชื่อตัวเองมึงก็ไปหาเลี้ยงตัวเองแล้วกันนะว่างั้นพ่อก็เลยถีบทีเดียวตกบ้านเลยบ้าน2 ชั้น กองอ้อเนาะอยู่ทีนี้ ผมสำนึกแล้วพ่อผมควรจะเชื่อฟังพ่อครับว่างั้น นะทีนี้ก็เลยไปช่วยพ่อทำงาน นะ2 ปีผ่านไปเขาก็เริ่มช่วยงานทำเริ่มจับทางถูกว่าเราจะทำอาชีพอะไรยังไงในการเลี้ยงตัวเอง นะ ไอ้จ่อยก็เริ่มจับทางถูกแล้ว นะ ทีนี้ไอ้แฮนซัมซื้อหวยทุกงวดตลอด2 ปี จนเงินหมดนะจนงวดสุดท้ายแล้ว นะคือเงินเหลืออยู่500 บาทสุดท้ายแล้ว นะ ไปซื้อหวยงวดนี้แหละเราจะรวยแน่นอนทุ่มสุดตัวว่างั้น พอหวยออกปุ๊บ นะแฟนก็เลยทิ้งเลยทีนี้ นะทิ้งกันแล้วก็กลับมาหาไอ้จ่อย นะมาเคาะประตูบ้านไอ้จ่อย ไอ้จ่อยก็เปิดประตูออกมามันเจอแฟนเก่าตัวเองเอ้า เอาเธอกลับมาทำไมว่างั้น กลับมาให้โอกาสเธอไง ไอ้จ่อยก็เลยปิดประตู ทีนี้ ไอ้แฮนซัมก็เลยไปหาหมอดูที่เคยไปหา เดินทางไปหาหมอดู หมอดูครับทำไมชีวิตผมเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะไปหาหมอดู ทำไมชีวิตของผมเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนั้น นะหมอดูก็มองแล้วมองอีกคือผ่านมา2 ปีแล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครวะ จำไม่ได้ นะ ไอ้แฮนซัมก็เลยถีบหมอดูตกสำนักเลย นะ ก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าพูดอะไรไว้เมื่อ2 ปีก่อน นะ ก็เลยทำให้ชีวิตอนาคตของคนคนหนึ่งมีเสียไปเลยจากคำพูดไม่กี่คำ นะ เรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า นะ เราไม่ควรไปฝาก ชีวิตด้วยกับความเห็นของใคร นะการลงมือทำ นะการกระทำของตนนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของตนเอง นะเรื่องนี้